เข้าบล็อกเต้นเขาอย่างเดียวอะนึกออกปะ
ใช่ใช่
เอออย่างแบบโฟองโฟอีฟเราก็จะเห็นแล้วว่าเวลาเขาเต้นกันหลายๆคนยืนพร้อมกันเขาต้องวิ่งเข้าไปไวมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวงอื่นๆก็ตาม
อืม
เชื่ออยู่แล้วว่าน้องๆที่มาเป็นศิลปินทีป๊อปว่าทุกคน
เขาบอกว่าตั้งท่านี้นาน
ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวมีกรรมการส่งออกตัวให้เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
โอเค
มีมีไหมฮะกรรมการ
อ๋อเรา
อ่างั้นเป็นผมนะ
โอเคได้เลยฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมนับถอยหลังนะครับ พอตะโกนเริ่ม สาม สอง หนึ่ง ไปเริ่มแล้วก็ออกตัวได้เลยนะครับ
ฮะ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มไปครับ
ไปครับโอ้โห
โอ้โห ทรงยังดูเดือด เทคนิคคือบิดซ้ายบิดขวา บิดซ้ายบิดขวา
ค่อยๆค่อยๆโยกฮะ
บิดซ้ายบิดขวา ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะวิ่งเป็นเส้นตรง
ใช่มัน
โอ้โห
มันยากนะ
เอาเอา
เฮ้ยเอาบอลแล้ว
ผม ผมใครนำผมไม่รู้ผมเห็นแต่คนที่อยู่กับที่เนี่ยน้องเมจิ
ครับ ใช่ฮะ
น้องเมจิอาราล่าอยู่กับที่ แล้วต้องหาลูกบอล เฮ้ย มีคนนำมาแล้ว
ใช่ มีนะนี่ไงอุ้ยเริ่มผิวแล้วผิวแล้วนี่ครับคล่องแล้ว
มีน้องอโปนำมาครับ
ครับผมอย่าลืมหาลูกบอลนะฮะ
โกเดเวลน่ารักมา
ดีมากครับ
แล้วแล้ว
ก
โอ้โห อย่าลืมอย่าลืมแวะหาลูกบอลกันด้วยนะฮะ
ใช่ครับเปิดลองหาดูอ่าไม่ใช่ของเรา
ไม่รู้ว่าจะเอ้ยเจอสีน้ำเงิน เจอสีน้ำเงิน
ซ่อนฮะ
เจอสีน้ำเงินปึ๊บไม่มี ตรงนี้ไม่มี
อย่าขับชิวกันไปนะฮะอย่าลืมหาลูกบอลนะ
อุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มาแล้วนะเฮ้ยได้บอลแล้วด้วย
มีลูกบอลแล้วด้วย
อาโปครับอาโปวงได้ครับ สีน้ำเงินนำอยู่ แต่ใจใจอยากจะไปให้เร็วกว่านี้นะครับ
คือเหนื่อยแล้วมันมันเหนื่อยจริงๆครับสำหรับไอ้
ใครนำไม่สำคัญเท่าอ้าวโมโหแล้วขาไถเลยไม่สนแล้วไม่สนแล้วขาไถเลยกรรมการ
จักรยานนี่ ไปแล้วฮะ แล้วแต่ครับ
กรรมการบอกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เราให้ถ่ายได้เป็นจังหวะจังหวะแล้วกัน
โอ้เอาขาใหญ่ไม่เจอไม่เจอคือเข้าเส้นชัยนี่ก็อาจจะไม่ได้นะ
เออสีส้มครับขาไถเยอะไปแล้วนะฮะ
อ่าพวงมาลัยหลุดฮะ
รบกวนดูกรรมการด้วยนะฮะ
อ๋อตอนนี้มีเครื่องยนต์เสียครับรบกวนทีมช่างอู่เข้าไปดูแลด้วยครับนี่ฮะอุปกรณ์เสียครับ
ได้ครับ รบกวนทางด้านของพีทเข้าไปเคลียร์ตรงนี้หน่อยฮะ
รบกวนรบกวนนักกีฬาไม่ทำร้ายอุปกรณ์กีฬานะครับ
ข้างหลังนี่มีจินวุคสับสนอยู่นะแต่ข้างหน้านี่มีบอลสีน้ำเงินแบ่งกันบอกหาก่อนไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สีน้ำเงินสองคนตรงนั้นนะคุยกันอีกนานไหมนะ
เอาละฮะสีน้ำเงินเหมือนจะได้บอลเพิ่มไปแล้วด้วยนะฮะ
เขาคุยอะไรกัน ไป
ดอม ดอมบอกมาค่อยๆมาครับคนชิวคนหนึ่งครับ
เป็นคนสบายๆครับ
นะ
เราชิวๆอยู่แล้ว
เอาบอลไปด้วย
แล้วใช้เทคนิคใหม่อ่ะต้องบิดซ้ายบิดขวาให้ไปข้างหน้าครับบิดซ้ายบิดขวาหน่อยน้องเพลงน้องเพลงตอนนี้เหมือนเหมือนกับจอดกินลมชมโอบกลับมาแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วสีส้มตรงนู้นมีเข้าเส้นชัยไปคนหนึ่งหรือเปล่าครับหรือว่าไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวนะครับ
โอเคมาครับมาแล้วฮะ
เหลือแค่คนเดียว
แต่ก็ยังชิวชิวชิวๆครับ
อ่ะข้างหลังครับดอมดอมมาด้วยกันใช่ไหมฮะ ดอมดอมมาด้วยกันนะครับ
สบายสบายฮะ เทคนิคคือโน้มตัวไปข้างหน้าครับ
แล้วไม่ทราบว่าใครย้อนสอนครับตรงนี้ฮะ จบเกมเรียบร้อยครับ
รบกวนนักกีฬาออกจากรถบัมเลยนะครับ ออกก่อนเลยนะครับ
ไอ้รถบัส
ไม่ใช่
หมดรอบแล้วนะฮะ
จริงๆเกมนี้ชื่อว่าหอยทากก็ได้นะ
อะไรอะไรนะครับพี่
ชื่อหอยทากก็ได้
หอยทาก
เราไปกันช้ามาก
ค่อยๆไปครับ